จงพูดรายชื่อคนที่คุณรักสามคน เริ่มต้นหนึ่ง สอง สาม แต่เอ๊ะ ทำไมสามรายชื่อไม่มีชื่อตัวเองเลยครับ รักตัวเองบ้างนะ อย่ามัวแต่รักคนอื่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับวันนี้นะที่ได้มีการเปิดเผยออกมาถึงการเสียชีวิตของคุณณัฐ ทำให้หลายๆคนนั้นประหลาดใจแล้วก็ตกใจมากๆเลย เพราะว่า เอ๊ะ เมื่อวานนี้เขาเพิ่งจะทำรายการกับคุณพุทธ ยังไม่ได้มีวี่แววอะไรเลย บางคนถึงขนาดคิดว่า คิดว่าเป็นข่าวลวง คิดว่าเป็นการล้อเล่น ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องแบบนี้คงไม่มีใครกล้ามาล้อเล่น อย่างไรก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันว่าเขามีการนำเสนออย่างไร เพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่าคุณณัฐอยู่ๆก็ไปเลยในขณะที่กำลังหลับพักผ่อน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูการพูดคุยหรือว่าการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยค่ะ ไปดูที่ข่าวของมติชนนะคะ บอกว่าอายุรแพทย์โรคหัวใจ อธิบายถึงสาเหตุหลักณัฐวุฒิปงลังกา นักข่าวช่องดังเสียชีวิตขณะที่กำลังพักผ่อน สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ จากกรณีของการเสียชีวิตของคุณณัฐวุฒิปงลังกา นักข่าวและผู้ประกาศข่าวดังขณะพักผ่อนภายในบ้านพักย่านบางกรวย จังหวัดนนทบุรี หลังจากที่เลิกงานตามปกติ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ทางเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า ความรู้สำหรับประชาชนทั่วไปกรณีนักข่าวช่องแปดเสียชีวิต ทางเพจขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ การเสียชีวิตขณะหลับของคนที่ยังมีอายุน้อยและสุขภาพแข็งแรง คือการนอนไปแล้วแล้วพบอีกทีตอนเช้าก็คือเสียชีวิตแล้ว หากไม่ได้เกิดจากการคอตก ก็จะต้องเกิดจากหัวใจห้องล่างนั้นเต้นผิดจังหวะรุนแรงอย่างฉับพลัน ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองและอวัยวะต่างๆไม่พอ และเกิดในขณะที่กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ สามารถอธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เกิดจากไสยศาสตร์แต่อย่างใด เพราะว่าก็จะมีคนล่ำลือกันนะว่าเป็นลักษณะของการไหลตุยในภาคภาคหนึ่ง ซึ่งในสมัยก่อนก็จะโด่งดังอะเนาะ เวลาที่เขาจะเรียกคนที่เสียชีวิตแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าไหลตุยนั่นเอง สาเหตุที่ทำให้เกิดหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะรุนแรงอย่างฉับพลัน ในคนที่อายุยังน้อยแล้วก็สุขภาพแข็งแรง สามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้ หนึ่ง ตรวจพบสาเหตุที่ชัดเจนได้แก่ หนึ่ง หลอดเลือดหัวใจตีบฉับพลัน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตุยฉับพลัน เกิดการลัดวงจรไฟฟ้าหัวใจที่รุนแรง ผู้ป่วยมักจะมีอาการเจ็บหน้าอก แต่บางครั้งก็อาจจะเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรงทันที ไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ทัน หรือว่าอาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย สอง กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ การอักเสบของเนื้อเยื่อหัวใจบางชนิด ชักนำให้เกิดหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะรุนแรงได้ สาม โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ทำให้มีพังผืดเล็กๆ ซ่อนอยู่ในกล้ามเนื้อหัวใจที่หนา ชักนำให้เกิดหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะรุนแรงได้เช่นกัน สอง ในหัวข้อใหญ่ ตรวจไม่พบสาเหตุที่ชัดเจน เกิดจาก หนึ่ง โรคพันธุกรรมไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งพบได้บ่อยที่สุด โรคที่มักจะเกิดการลัดวงจรไฟฟ้าหัวใจขณะหลับ สอง ภาวะโพแทสเซียมต่ำอย่างรุนแรงในเลือด สาม โรคปอดและการหายใจผิดปกติบางชนิด สี่ ภาวะการนอนหลับผิดปกติบางชนิด ห้า สารเคมีในเลือดบางชนิดสูงผิดปกติ ทำให้เกิดการหดเกร็ง ตีบ แคบของหลอดเลือดหัวใจฉับพลัน การตรวจคัดกรองสาเหตุต่างๆข้างต้นทำได้เพียงแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น สาเหตุบางอย่างไม่มีอาการนำมาก่อน การตรวจร่างกายหรือว่าการสืบค้นทางห้องปฏิบัติการด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ทดสอบหัวใจด้วยการวิ่งสายพาน การทำอัลตราซาวด์หัวใจ ตรวจหัวใจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หลอดเลือดหัวใจ หรือว่าการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ สามารถที่จะให้ผลปกติได้หมดเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยที่เร็วที่สุดในการ ซี พี อาร์ และการใช้อุปกรณ์ เอ อี ดี ในสถานที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุด แต่หากเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะหลับพักผ่อน ก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกครับ จากนายแพทย์วิพัชระพันธวิมล อายุรแพทย์โรคหัวใจอนุสาขาสรีระไฟฟ้าหัวใจ ทั้งนี้ในวันเดียวกันทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ ช่องแปดร่วมไว้อาลัยณัฐวุฒิปงลังกา นักข่าวผู้เป็นที่รัก คณะผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานสถานีโทรทัศน์ช่องแปด ขอแจ้งข่าวการจากไปของคุณณัฐวุฒิปงลังกา นักข่าวผู้สื่อข่าวประจำสถานี โดยคุณณัฐวุฒิปงลังกาได้จากไปอย่างสงบในขณะพักผ่อนที่บ้านพักย่านบางกรวย เมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด การจากไปในครั้งนี้นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งแก่ทุกคนที่รู้จักและได้ทำงานร่วมกัน รวมถึงแฟนข่าวทุกคนขอแสดงความอาลัยและไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณณัฐวุฒิปงลังกา สำหรับณัฐวุฒิปงลังกาปัจจุบันนี้มีอายุ สามสิบห้า ปี เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเชียงราย สำเร็จการศึกษาจากคณะบัญชีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ก่อนที่จะมาเริ่มอาชีพนักข่าว ณัฐวุฒิปงลังกาเคยเป็นดีเจอยู่ที่จังหวัดเชียงราย และเริ่มต้นอาชีพการเป็นนักข่าวภาคสนามหลายสำนักมาก่อน ก่อนที่จะเริ่มมาเป็นผู้ประกาศข่าว และเคยได้รับรางวัลคุณภาพแห่งปีสังคเนตร เป็นบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นและบุคคลต้นแบบตัวอย่างสาขาสื่อมวลชนดีเด่น มติชนออนไลน์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณณัฐวุฒิปงลังกามาณที่นี้ด้วย ไปดูที่การแสดงความคิดเห็นของประชาชนแล้วก็บรรดาแฟนคลับบอกว่าน่าจะเกิดจากการพักผ่อนน้อยทำงานหนัก ช่วงนี้เป็นกันเยอะมากเลย บางคนอายุเพียงแค่เลขสอง อยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันบ่อยๆครับ อันนี้ก็ขอแทรกนิดนึง บางทีมันก็อาจจะไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าบางคนในสนามเป็นเลยก็มี ทั้งๆที่ว่าเขาก็ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายอยู่ตลอด อึดมากเลยเวลาฝึกซ้อมอะไรแบบนี้ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยว กับพวกร่างกายอะไรที่เห็นกันภายนอกว่าจะเป็นคนแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง เพราะว่าอวัยวะอะไรที่มันเป็นอยู่ข้างในเนี่ยเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลย อย่างเช่นพวกหลอดเลือด พวกเส้นเลือด พวกสมอง หรือว่าพวกหัวใจ อีกคนนึงมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเพื่อนและคนรู้จักของผมไปในลักษณะแบบนี้มาแล้วสามคน ส่วนใหญ่อายุน้อยทั้งหมดเลย แล้วแพทย์ก็ลงความเห็นในลักษณะที่คล้ายกันก็คือทำงานหนักพักผ่อนน้อย สุดท้ายก็ไปแบบหลับแล้วก็ไม่ตื่นอีกเลย อีกคนนึงมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพี่ชายของเราก็หลับไปเลยตอนที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นเคสที่ทำให้หลายๆคนได้สะดุ้งสะเทือนเหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ไปกันได้ง่ายขนาดนี้ เราก็จำได้นะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีดาราที่อายุน้อยๆ ก็เป็นไปในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ทั้งที่ร่างกายก็แข็งแรง อายุก็ยังน้อย แต่ก็ต้องมาประสบเหตุในลักษณะเดียวกันบางคนบอกว่าร่างกายก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนนะ มีโหมดของการประหยัดพลังงาน มีทั้งโหมดธรรมดา โหมดขั้นสูง ซึ่งโหมดสุดท้ายในการสูบแบตมากๆ ตัวเครื่องหรือว่า ซี พี ยู ก็ร้อนมาก เปรียบเทียบกับร่างกายของเรา ยิ่งเราใช้โหมดโหดๆต่อเนื่องกันนานๆ โดยไม่ชาร์จแบตหรือชาร์จน้อย สังขารก็ย่อมที่จะเสื่อมเร็ว ยิ่งป่วยแล้วไม่พักอีกก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการป่วยเรื้อรังใช่เลยครับนะเขยผมสองคนก็จากกันไปด้วยสาเหตุนี้เหมือนกัน โอ้ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าการนอนอย่างมีคุณภาพนั้นถือว่าสำคัญมากๆกันเลยนะเนี่ย ความดันต่ำ น้ำตาลตก เหนื่อยล้าจากการเพลียหลับโดยที่ท้องว่างไม่ได้กินข้าว กินนมกินน้ำ หรือว่ามีอะไรรองท้องซะก่อนก็จะมีผลทำให้นอนหลับแบบไหลตุยไปเลยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนคลับต่างๆที่มาร่วมกันแสดงความคิดเห็น ไปดูที่การแสดงความคิดเห็นของคุณหมอโอ๊ค คุณหมอโอ๊คบอกว่าคุณณัฐผู้อ่านข่าวดังเสียชีวิตในขณะที่หลับไปแล้วแล้วก็ไม่ตื่นอีกเลย หลังจากอ่านข่าวจบเมื่อประมาณเวลาตีสองของเมื่อคืน ลองเช็คสัญญาณกันครับว่าอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่ามองข้าม หมอโอ๊คขออนุญาตเริ่มจากการตั้งสติก่อนเลยนะครับ ในกรณีของคุณณัฐหลับแล้วไม่ตื่น ยังไม่มีข้อมูลยืนยันจากแพทย์หรือว่าผลการชันสูตรว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ ดังนั้นผมขอไม่ฟันธงว่าเป็นการไหลตุยหรือเปล่า แต่จะใช้เหตุการณ์นี้เป็นจุดตั้งต้นเพื่ออธิบายโรคกลุ่มนี้ว่าหัวใจหยุดเต้นกระทันหันอย่างที่คนไทยเรียกกันว่าไหลตุย ให้เพื่อนๆได้เข้าใจและดูแลตัวเองกันได้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณณัฐด้วยนะครับ โรคหลับตุยหรือว่าไหลตุยนั้นคืออะไร คือการเสียชีวิตเฉียบพลันจากหัวใจหยุดเต้นกระทันหันมักเกิดขึ้นกับคนที่ดูร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคชัดเจนมาก่อน มักจะเกิดขึ้นในตอนขณะกำลังหลับหรือว่าพักผ่อน เมื่อตรวจร่างกายแล้วไม่พบสาเหตุชัดเจน เช่นหลอดเลือดหัวใจก็ไม่ได้ตันนะ ไม่พบว่ามีเลือดออกในสมอง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งไทยนั้นมีชื่อเรียกท้องถิ่นอย่างเช่นไหลตุย หลับแล้วไม่ตื่น หรือว่าไหลตุยในงานวิจัย เชื่อมโยงกับโรคโรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะจากความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่พบได้บ่อยของคนเอเชีย โดยเฉพาะชายหนุ่มในประเทศไทยและก็สปป.ลาว สรุปโดยง่ายก็คือภาวะที่หัวใจเต้นผิดจังหวะแบบรุนแรงจนกระทั่งหยุดเต้นตอนหลับแบบไม่ได้เตือนล่วงหน้าในคนบางคน สอง โรคหลับไหลตุยสามารถเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้าง จริงๆแล้วหลับแล้วไม่ตื่นเนี่ยเป็นอาการปลายทาง สาเหตุเบื้องหลังมีหลายกลุ่ม เช่น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรง เป็นความผิดปกติของช่องไอออนและสัญญาณไฟฟ้าในหัวใจ หลายโรคเป็นพันธุกรรม ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็อาจจะพอเห็นเค้าลางได้บ้าง สอง กล้ามเนื้อหัวใจ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ หรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หัวใจขยาย โรคกลุ่มนี้ทำให้หัวใจนั้นมีโอกาสเต้นผิดจังหวะรุนแรงในขณะที่กำลังหลับอยู่ได้ สาม โรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดหัวใจตีบจากไขมันเกาะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ในขณะที่กำลังนอนหลับ หัวใจเต้นพลิ้ว หรือว่าหัวใจหยุดเต้น สี่ ความผิดปกติของเกลือแร่ในเลือด มีโพแทสเซียมต่ำมาก หรือว่าแมกนีเซียมต่ำ โซเดียมผิดปกติ ก็จะสามารถทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงได้เช่นกัน ห้า แอลกอฮอล์จัด หรือว่ายอยักษ์ แล้วก็มีสารเสพติด มียาใดบางอย่าง ดื่มหนัก ดื่มแบบซัดโฮกทีเดียวไปเลย ยาบางชนิดที่มีผลต่อคลื่นไฟฟ้าหัวใจ สารหรือว่ายสตบางชนิดเช่นโคขุนในต่างประเทศ ทั้งหมดนี้เพิ่มโอกาสให้หัวใจนั้นเต้นผิดจังหวะในขณะที่คุณนอนหลับได้ หก ภาวะหยุดหัวใจขณะหลับ หยุดหัวใจเป็นพักๆตอนหลับ ออกซิเจนตกลงขึ้นลง ใจเต้นผิดจังหวะง่ายขึ้น อันนี้หมอโอ๊คบอกว่าสำคัญมาก หลายครั้งไม่ได้มีสาเหตุแบบเดียวๆ แต่มักจะเป็นหลายปัจจัยที่ซ้อนกัน เช่น พันธุกรรมหัวใจบวกกับแอลกอฮอล์ บวกกับการนอนดึก บวกกับความเครียด บวกกับเกลือแร่นั้นผิดเพี้ยน สาม ปัจจัยเสี่ยงและสัญญาณเตือนที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด แม้หลายคนจะเสียชีวิตแบบดูแข็งแรงดี แต่งานวิจัยพบว่าคนจำนวนหนึ่งมีอาการเตือนมาก่อนใน หนึ่ง สัปดาห์ หรือว่า หนึ่ง เดือน เช่นการเจ็บหน้าอก เหนื่อยง่าย ใจสั่น หรือว่าเป็นลม ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญคือผู้ชายในอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี หรือว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นได้ คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งคนไทยและก็สปป.ลาว มีคนในครอบครัวที่ไปแบบกระทันหัน แบบยังไม่ถึงวัยชรา มีประวัติหัวใจเต้นผิดจังหวะ มีกล้ามเนื้อหัวใจหนา หัวใจขาดเลือด ดื่มแอลอย่างหนัก สูบบุหรี่ เบาหวานไขมันสูง ความดันต่ำ ไตเสื่อม หรือว่าใช้ยาที่มีผลต่อคลื่นไฟฟ้าหัวใจบางชนิด สัญญาณเตือนที่คุณควรจะไปหาหมอภายในทันทีก็คือถ้ามีอาการเหล่านี้ และไม่ได้มีสาเหตุที่ชัดเจน ห้ามปล่อยผ่านเด็ดขาด เจ็บแน่นหน้าอกหรือว่าจุกกลางอกโดยเฉพาะเวลานอนหรือว่าตอนดึก เหนื่อยหอบง่ายผิดปกติ แม้กระทั่งคุณเดินขึ้นบันไดเพียงแค่นิดเดียว ใจสั่นเต้นแรงเต้นรัวหรือว่าเหมือนกับว่าหัวใจตัวเองสะดุด หน้ามืดวูบเกือบเป็นลม หรือว่าเคยหมดสติ หายใจแบบไม่อิ่ม นอนราบไม่ได้ ต้องนอนหนุนหมอนสูงๆ ตื่นมากลางคืนแล้วหายใจไม่ออก รู้สึกว่าตัวเองจะตุย อาการพวกนี้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นโรคที่ไหลตุยแน่ๆ แต่มันคือสัญญาณที่กำลังจะบ่งบอกว่าหัวใจของคุณ หรือว่าปอด หรือว่าหลอดเลือดกำลังขอความช่วยเหลือครับ สี่ วิธีลดความเสี่ยงหลับไปแล้วไม่ตื่นแบบใช้ได้จริง หมอโอ๊คขอสรุปเป็นสองส่วน หนึ่ง คือการตรวจ และสองคือเรื่องของวิถีชีวิต หนึ่ง เรื่องของการตรวจแล้วก็ไปพบแพทย์ ควรไปพบแพทย์หรือว่าหมอหัวใจ ถ้าเกิดว่ามีอาการเตือนข้างต้น มีญาติตุยกระทันหันขณะหลับ หรือว่าเคยถูกแจ้งว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ สิ่งที่หมอมักจะพิจารณาตรวจก็คือการตรวจแบบคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การอัลตราซาวด์หัวใจ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การตรวจความเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจ ส่วนในรายที่มีความเสี่ยงสูงก็อาจจะตรวจไปถึงยีนโรคหัวใจพันธุกรรม หรือว่าส่งไปพบกับหมอไฟฟ้าหัวใจ เพื่อพิจารณาการใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ สอง วิถีชีวิตในมุมมองของหมอโอ๊ค สิ่งที่ลดอาการหัวใจเสียหายและเต้นผิดจังหวะได้อย่างชัดเจนก็คือการคุมความดัน น้ำตาลไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ ลดบุหรี่ ลดความเสี่ยง แล้วก็จำกัดในเรื่องของแอลให้เหลือน้อยที่สุด นอนให้พอก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ไม่หักโหมนอนดึกต่อเนื่อง ออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เวทเทรนนิ่ง สอง วันต่อสัปดาห์ เลือกอาหารแนว พืชนำโปรตีนพอดี ไขมันดี ลดของทอดของหวานจัด ตรวจหาภาวะหยุดหายใจในขณะหลับ มีภาวะของการกรนหนักหรือว่าหยุดหายใจร่วม ไม่กินยาหรือว่าอาหารเสริมแบบแปลกๆที่ไม่รู้แหล่งที่มาไม่ผ่านอย.เพราะว่าบางตัวนั้นมีผลต่อหัวใจ ห้า วิธีป้องกันเฉพาะหน้าถ้าอยู่กับคนที่หมดสติในขณะหลับ ถ้าเจอแบบนี้เขานอนไปแล้วไม่ตอบสนองมีการหยุดหายใจหรือว่ามีการหายใจแบบเฮือกๆ หนึ่ง ให้เรียกเขย่าเบาๆดูว่าตอบสนองไหม สอง ถ้าไม่ตอบไม่หายใจหรือว่าหายใจเฮือก ให้โทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ในทันที เริ่มทำการ ซี พี อาร์ ถ้าคุณทำเป็น สาม ถ้ามีเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ หรือที่เรียกกันว่า เอ อี ดี ใกล้มือ ให้หยิบมาใช้ตามเสียงของเครื่อง หมอโอ๊คบอกว่าในหลายๆเคสเลย ถ้าเกิดว่าได้มีการทำ ซี พี อาร์ อย่างทันท่วงทีถูกวิธีมีการช็อคไฟฟ้าได้ทันเวลา ก็อาจจะมีโอกาสรอด แล้วก็กลับมารักษาต่อเนื่องได้ครับ ข้อ หก สรุปทุกอย่างที่เพื่อนๆควรรู้จากข่าวหลับแล้วไม่ตื่น ในกรณีของคุณณัฐตอนนี้เรารู้เพียงแค่ว่าเขาหลับแล้วไม่ตื่น และยังไม่มีข้อมูลยืนยันทางการแพทย์ว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ กลุ่มโรคที่คนเรียกกันว่าไหลตุยส่วนใหญ่จะมีความเกี่ยวข้องกับหัวใจเต้นผิดจังหวะร้ายแรง โรคหัวใจหลอดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจ หรือภาวะอื่นที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นในตอนหลับ หลายคนมีอาการเตือนก่อน เช่น เจ็บหน้าอกเหนื่อยง่ายใจสั่นวูบ เป็นลม ถ้ามีประวัติคนในบ้านเคยมีการเสียในลักษณะแบบนี้ ที่ยังไม่ถึงวัยอันสมควร ควรที่จะไปพบหมอโรคหัวใจ เพื่อตรวจในเชิงลึก สิ่งที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ก็คือการดูแลหัวใจด้วยอาหาร การนอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย การเลี่ยงบุหรี่ เหล้า ยาที่ไม่จำเป็น และต้องกล้าที่จะไปพบแพทย์เมื่อร่างกายนั้นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรา ก็คือเป็นสัญญาณที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ เป็นสัญญาณผิดปกติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือข้อมูลแล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราในขณะนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้สึกช็อกกับการจากไป และเอาจริงๆก็ยังไม่มีใครทราบเลยว่าในวันพรุ่งนี้หรือในวันต่อๆไป ใครจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่ ดังนั้นฟังไว้ใช่ว่า ส่วนใหญ่เวลาคนฟังเรื่องพวกนี้ก็คิดว่า โอ๊ยไกลตัว เราไม่เห็นเป็นอะไรเลย เราร่างกายแข็งแรงดี แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่หมอโอ๊คได้พูดมาถือว่าเป็นประโยชน์ แล้วก็อยากให้หลายๆคนได้ใส่ใจด้วยว่าในสิ่งละอันพันละน้อยที่เป็นสัญญาณเตือนคุณอาจจะมองข้ามไปก็ได้ ณวันนี้หันมาฟังร่างกายตัวเองสักนิดนึง แล้วก็เอาใจใส่มันให้มากกว่าเดิม เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ